Sleeping in your bed while she's wearing the t-shirt that she took from my dresser. I hear she's glowing like before she had known you, 'cause her friends have all said it to me. I had finally gotten over her once, but you know there's no escaping the sun.
ก็คือเราอะพาเทล่าไปอาบน้ำแล้วก็เราก็เลยจะมาซื้อ อาหารแล้วก็ ของใช้ล่ากัน มาซื้อแพมเพิร์สให้ล่าใช่ไหมจะบอกว่า ตอนแรกล่าใส่ไซส์ S แต่ว่านางแบบว่าเอวใหญ่ขึ้นแล้วจ้าต้องใส่ไซส์ S โอเคเราซื้อแพมเพิร์สเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็ต้องไปซื้อ อาหารเทล่าเพราะว่าเทล่าแบบท้องเสียใช่ปะแล้วเราก็แบบ ก็ต้องกินอาหารอ่อนๆอะไรประมาณเนี้ยที่เป็นกระป๋องแล้วมันก็หมดแบบขาดตลาดก็เลยต้องกลับไปกินยี่ห้อแรกก็คือ Taste of the Wild ซึ่งตอนเนี้ยเราก็กำลังเดินหาอยู่ ไม่มีก็ต่อไปก็คือ <laughs> ยาสีฟัน ไปคือยาสีฟันอยู่ไหนอีกแล้วจ๊ะ อ๋ออยู่นี่ เนี่ยทุกคนคือยี่ห้อเนี้ยแบบดีมากใช้กลิ่นวานิลาใช่ไหมแล้วคือจะมาลองรสมอสแต่สิ่งที่เจอคือ beef แพนมาซื้อหลายอย่างมากแต่สิ่งที่ได้คือ แพมเพิร์สอย่างเดียวเท่านั้น ทุกอย่างหมดสรุปสั่งเน็ตหมดจ้าจะจ่ายตังค์แล้ว
You make it look so easy. You always were the cool one. I know we got some distance, we got some distance, but that don't mean too much to me, and that don't mean too much to you, because there's nothing I wouldn't do to be lying.
โอ้โหคือเมื่อกี้เราออกมาแล้วทีนี้ก็ ดีใจมากชีล่า เทล่า มานี่มา โอ้ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Terminal 21 ถามว่ามาทำอะไร มารอไอโกะ ก็คือไอโกะเนี่ยเป็นเพื่อนที่มอ ที่เราอ่ะนัดเจอกันแบบว่า <laughs> หลายรอบมากแต่ว่าไม่ได้เจอกันสักทีเพราะว่าไม่ว่างนู่นนี่นั่น แล้วก็มีโควิดใช่ไหมนั่นแหละก็เลยไม่ได้มา เราก็จะไปคาเฟ่กัน2ที่ แล้วก็ไปถ่ายรูป แต่คือตอนเนี้ย ไอโกะ ก็ยังไม่มา ก็คือเราก็เดินเล่นวนไป แล้วแบบว่าห้างก็คือคนน้อยมากแบบ น้อยจริงอะไรจริง หรือว่าเรามาเช้าวะ ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 ทุกคนตอนนี้ก็คือเราอะเจอไอโกะแล้ว <laughs> แล้วคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฝนตก
ฝนตก
เพราะไปว่าเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหน
จริงได้วันเกิดนะน่ะ
กุมภานี่คือเดือนที่เท่าไหร่แล้ว
เออ
นี่จะสิ้นปีแล้ว จะเกิดอีกรอบแล้วทุกคน งงมาก อุ้ยตรงนี้แสงสวยว่ะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยพร้อมกัน
ชื่อสองนิ้วแบบ
ไหนดูติ๊กเกอร์หน่อย
น่ารักมาก
ทุกคนอันนี้เท่าไหร่นะที่เราซื้อมา
102อะไรวะ20 อัน 180
20 อัน 180เราก็เลยหารกันคือตอนแรกเราก็เขาจะแปะมาให้กับน้ำ
ใช่
แต่ว่าเราอะชอบหมดเลยเราก็เลย
ใช่แล้ว หยิบมาหมดเลย
หยิบมาหมดเลยจ้า
น่ารักมาก
งั้นเราก็สั่ง อันนี้ไป ชอบเพลงนี้มากทุกคนมันชื่อเพลง IWST รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
ไม่ได้เปิดกล้อง
เจออีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้วอ่ะ จะบอกว่าน่ารักมาก
น่ารักมากมีมูราคามิด้วย
ซึ่งเราทำงานแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น <laughs> OTD ของเราก็คือ
อืม
เป็นไง
น่ารักกุบกิบ
ซึ่งคาเฟ่ต่อไป ซึ่งเราก็จะ
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด <laughs> เพราะว่าเราอะนานๆทีออกไง เราก็ต้องแบบเอาให้คุ้ม
ใช่
ทุกคนก็ลองไปดูชุดต่อไป
จริง ใช่แล้ว
โอเคละไปละ ว้าว ทุกคนเราก็คือ
ถึงแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้วตอนนี้OOTD อีกแล้วของอีกรอบนึง
นะ
ให้ถ่ายเรามาทำอะไร โชว์เขาซิเราทำอะไร
ถ่ายรูปจ้าแม่
เรามาถ่ายรูปทุกคนจะบอกว่าตัวเร็วมากเราก็แบบรีบถ่ายมากเลิกลักมากนั่นแหละ
จริง เลิกลักเลิกลัก
แต่ว่าก็คือรูปน่ารักเราก็จะไปหาอะไรกินกันเพราะว่าตอนนี้หิวมาก
หิวมากไม่ไหว
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ากินร้านอะไร เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปอวดรูปอีกรอบนึง
ใช่
กระดึ๊บ
กระดึ๊บ
เก่งมากค่ะ กระดึ๊บไม่อย่าเพิ่งพูดนะคะจนกว่าเขาอันนั้นแหละค่ะไปให้สุดค่ะ
เวลาแบบ เก็บ สวยจ้า
ผมสั้นมากทุกคนตอนนี้คือแบบ
เฮ้ยไม่เธอไม่เคยตัดสั้นเท่านี้ซึ่ง
เปลี่ยนลุคจะมีคนทักเปลี่ยนลุคจะมีคนทุบ
ฉันว่าสวยกว่ายาว
นี่ต้องตัดตลอด
ฉันเบื่อยาวแล้วเออ
ทุกคนวันนี้ก็จะไปทำเล็บที่กันติมาซาลอน เพราะว่าเล็บตอนนี้เราอะไม่ไหวแล้ว เราก็จองไว้กับเพื่อน ที่ร้านนี้ก็คือชื่อ พราวแต่จะบอกว่าเรื่องตลกก็คือแบบกับพราวอะ <laughs> เคยเจอกันครั้งเดียวที่มอคือไม่ได้เจอกันจะปีแล้ว นี่แหละเราก็เลยจะนัดไปทำเล็บกันแต่ไม่ได้มาสยามแบบนานมากแล้ว นะ ถามว่าได้เล็บแล้วหรือยังก็บอกเลยว่า <laughs> ยังไม่ได้เลือก แต่เราก็มีเล็บแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเล็บจะเป็นยังไงนะคะตื่นเต้นมากทุกคนอยากทำเล็บ ไม่ไหวแล้ว สวย แถวด้วย ทุกคนวันนี้ก็คือข่าวที่เราบอกไปถามว่าเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหน บอกตอนเริ่ม <laughs> เราไม่ได้เจอกันแค่ไหน
เราเคยเจอกันครั้งเดียว
แต่เราคุยกันทุกวันเหมือนรู้จักกันมาเป็น10 ปี
ก็คือ
ก็คือตอนนี้เราก็กำลังจะไปคาเฟ่กัน ที่ตอนแรกเราจะไปใช่ป่ะแล้วมันก็ไม่เปิดเราก็จะไปอีกที่หนึ่งที่เซนเวิลด์ก็คือบอย ไหนอวดเล็บซิ นี่จะบอกว่าน่ารักมากเราทำนิ้วก้อยคู่กัน
แล้วก็ฝั่งนี้
โอ้ยเออ
อุ๊ย
แล้วเราก็ใช้เคสแอเรียลเหมือนกันด้วย OOTD วันนี้นะคะทุกคน อดเคสซิอดเคส
เราอวดเล็บทั้งวอล์ก
อดเลยทั้งวอล์กเลย งงมาก
มึงถ่ายนะ
หืม
กูได้ปะเนี่ย ถ่ายแล้วแท็กมาแล้วกัน
พูดได้
ขอถามอะไรหน่อย เธอเป็นคนน่ารักใช่ไหม
ใช่
กินเก่งใช่ไหม
อ่ะใช่
ชอบแมวใช่ไหม
ใช่ถามทำไม
บนหัวเธอคือผมใช่ไหม ไม่ชอบน้ำตาลใช่ไหมเธอน่ารักใช่ไหม
ใช่ อ่ะใช่ ใช่ใช่รู้แล้วถามทำไมซ้ำๆก็ตอบใช่ซ้ำ
ก็อยากจะถามย้ำๆ มิน่าล่ะ เธอถึงเป็นคนที่ใช่สำหรับเราเสมอ
ทุกคนเราก็กำลังจะไปล้างฟิล์มกันก็ถ่ายเสร็จเมื่อกี้เราก็เลยจะไปล้างฟิล์ม ก็ลุ้นมากว่ารูปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกัน <laughs> ร้อนมากเลยตอนเนี้ย
ไอ้กูก็เก่งนะ
มาแย่ว อะไรสิ่งนี้คืออะไรคืออีพลอยสูงมาก
เออเห็นนะ
ทุกคนสูงมากงงอ่ะ
เห็นจากข้างหน้ากูนะ
นี่คือถ้าเราถือกล้องปกติใช่ปะ พลอย <laughs> อันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่
เนี่ยค่ะกูย่อให้
สามย่านมิตรทาวน์คือพยายามแบบปะต้องย่อขาด้วย
นะคะ อยากกินทาโกเบล
นั่นแหละ แล้วก็มาอ่านหนังสือค่ะ
ใช่
คืออยากกินทุกอย่างตอนนี้หิวมาก
ตอนนี้หิวมากก็คือไม่อยากอ่านหนังสือนะอยากกินข้าวค่ะ
ถามว่าเราเรียนไปเยอะแค่ไหนเราก็เรียนไปเยอะอยู
ใช่เรียนไปประมาณ20
่
นาที
นี่คืออะไรความต่างที่เกิดขึ้นงงอ่ะ
อ๋อ
เราพบกับแขกรับเชิญคนใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะ อยู่ดีก็มาแบบงงๆ แล้วคืออะไรวะทำไมทุกคนมันสูงกันหมดเลย ไม่เข้าใจ
เห็นนะอ่ะกูย่อนะ สูง
ทุกคนท้องฟ้าน่ารักมาก ไม่ไหวแล้ว หลังจากที่แรงลง เราจะจบไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณสำหรับผักชม นี่คือของเหลือ
<laughs> ถ้าพร้อมอยู่นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะแปะ IG สองคนนี้ให้นะคะ
ปอมาแล้วก็กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้ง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 
ลองดีกว่า
สายเปิดแฟลชปะ
คือแบบอารมณ์คนถ่าย vlog เลยอะ
ต้องโชว์กล้องด้วย วันนี้อิตาเลียนไวมากตรงที่ไม่ได้แบบตั้งใจ
เป็นนั้น
เนี่ยทุกคนมันแบบฝนตกอะไรเงี้ยก็คือออกไปไหนไม่ได้อะ ทุกคน ฝนตก เรื่องเศร้าวันนี้ก็คืออะไรรู้ปะเรื่องมีอยู่ว่า เราอะถ่ายรูปมาคน
ฝนตก
นั่นแหละ ถ่ายรูปตรงนี้แหละ แต่ว่าตรงนี้จริงๆมันก็สวยนะ นี่คือเค้กวันเกิดเดียที่เราเลือกเอง อร่อยไหม
อะไรครับ
บ้างไหม <laughs>
아름다운 그대를 만난 건 하느님께 감사드릴 우연. 작은 내 맘 알아주는 그대가 있기에 이 세상이 난 행복해. 너무너무나 행복해. Happy birthday to you.